อันนี้ของไทยปะ
อันนี้ของเกาะบอร์เนียว
ของเกาะบอร์เนียว
น่าจะเป็นของบอร์เนียวของเกาะบอร์เนียวจะรกๆหน่อยเพราะพวกนี้มันชอบแบบป่าๆหน่อย
อ๋อนี่ไก่ฟ้าเหรอเนี่ย
ไก่ฟ้าไก่ฟ้า
อันนี้ผู้หรือเมียหรือ
นะคู่เลยเป็นผู้เคยให้ไข่ละเคยให้ลูกละ
คู่ พวกนี้ไข่ยังไงตะกร้า
ตะกร้ามันจะมีลำมีจะมีเหมือนกับอะไรกระถางไว้ข้างบนน่ะที่ต้นไม้มันเข้าไปไข่
อ๋อ ที่ขายได้คือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่สองป่ะ
อะไรเออประเภทที่สองประเภทที่สองอันนี้จะกรงอนุบาลทั้งหมดก็มันจะมีเลี้ยงบ้างนี่นกกระทาแคลิฟอร์เนีย
นกกระทาแคลิฟอร์เนียที่หัวมันมีจุก
เนี่ย หัวเป็นเออมีจุกงอนๆลูกที่นี่ลูกที่นี่
อุ้ยนี่น่ารักอันนี้ลูกที่นี่เหรอ พวกนี้ไข่เยอะไหม
ไข่เยอะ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 เกือบเป็นร้อยสองร้อยหนึ่งบางทีพี่ไข่ไม่รู้จำไม่ได้นะมันเยอะไข่เป็นเกือบทั้งปีอะ
เราไม่ได้เลี้ยงแบบว่าเป็นกรงละคู่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่อ่าใช่มันชอบอยู่ฝูงฝูงฝูง
อย่างนี้เลย แล้วมันกกไข่ไหม
ที่จริงมันก็กกแต่พี่ไข่เอาไปฟักตู้พวกคนนี้ต้องเน้นฟักตู้อย่างนั้นเดี๋ยวมันไม่ได้ลูก
เขา พวกนี้ใครๆก็เลี้ยงได้หรือเปล่า
ได้เลี้ยงได้เลยไม่มีปัญหา
อืมไม่มีปัญหา
คู่ละประมาณสี่พันตอนนี้พ่อแม่นะอ่าพ่อแม่นะ
คู่ละสี่พัน เฮ้ยมันสวยนะผมชอบ
สวยน่ารักน่ารักเลี้ยงง่ายๆไว้กินไข่ก็ได้เหมือนนกกระทาบ้านแต่มันยังมันสวยอีกหน่อย
แต่ตัวมันใหญ่กว่านกกระทาบ้านเรานะ
เออใหญ่กว่าหน่อย
อันนี้มีเชื้อไหม หรือยังไม่รู้
มีไม่ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่ได้ฟักไง
อ๋อ
อืมแต่มันไม่ค่อยมีเชื้อเท่าไหร่
เคยเลี้ยงนกกระทาบ้านอะช่วงที่มันร้อนจริงๆอะผมวางไว้เงี้ยเป็นตัว
เออวางตรงนี้เออเป็นตัวได้เดี๋ยวมันร้อนเลย
ไม่ต้องเข้าตู้เลยอะคือแบบมันสามห้าใช่ไหม
<laughs> สามเออสามห้าบางทีเกินสุกไปเลย
ใช่เพราะปกติพวกเนี้ยฟักเข้าตู้ก็สามสี่สามห้าสามเจ็ด
เออใช่สามเจ็ด
นี่จ้างคนดูด้วยสิ
ไหม
หรือดูเอง
ดูเองอันนี้พี่พี่ดูเองหมดเลยอันนี้สีไว้สีทอง
ฮะ โหเมื่อก่อนผมมีเพียบพอราคาตกผมขายเทเลย
เออมีแพงช่วงปีก่อนหนูพี่ไผ่ขายไข่ฟองละเกือบสามร้อยอ่ะแค่ไข่นะอ่ามีสามสี
เรียบร้อย ฟองหนึ่งนะ อันนี้เขาเรียกสีนาคปะ
ฮะ
สีนาคปะ
สีทองกับสีนาคอันนั้นจะเป็นสีนาค
สีทองกับสีนาคแล้วมันจะมีสีเงินอีก
อ่าสีนาค สีเงินสีชามอยอยู่ข้างล่างสีชามอยสีชามอย
silver สีชามอย เอาจริงๆเยอะมากนะจนแบบผมไม่รู้ว่าจะดูอันไหนเลยเนี่ยเนี่ยคือสายจากคนที่รักจริงๆนะครับผมพี่ไผ่ขายยังไงมีเพจเหรอหรือไงเป็นเฟซ
ในเฟซบุ๊ก ธรรมดามีคนรู้จักแค่นั้นเองพอละอ่าในกลุ่มในกลุ่มพอละแค่นี้ก็ไม่ค่อยพอเพราะว่าพี่ไผ่เน้นแบบตัวที่เพาะยากๆปีบางทีได้ลูกสองตัวสามตัวแค่นั้นแหละ
ในกลุ่ม อ๋อ ชอบอย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่ชอบแบบว่าออกลูกดกๆทั้งปี
<laughs> ไม่
ไม่มันไม่มัน
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวแล้วก็จะเลี้ยงได้นะต้องแบบค่อยๆสะสมนะเนี่ยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ค่อยๆหาไปตื่น
แต่ปกติตรงเนี้ยน่าจะไม่ได้ค่อยให้ใครมาเข้าชมคุณมั่วใช่ไหมเพราะพวกนี้มันเซนใช่ไหม
อ่าไม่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 เออใช่ใช่เซนซิทีฟเขาขี้ตื่น
ใช่
เออ
เดี๋ยวไปดูโซนข้างนอกบ้างอันนี้เกรงใจว่ามันเริ่มตื่นแล้ว
เดี๋ยวโซข้างนอกอีกที จงกระจงยากหนึ่งแอบซ่อนอยู่นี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 ่อยู่ใต้กระเบื้องนี่
อ๋อมีใต้กระเบื้องแต่กระจงไม่เชื่องใช่ไหมพี่
ไม่เชื่องไม่เชื่องมันเป็นสัตว์ป่ามันเลยไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่
กระจงมันมีกระจงหนูกระจงควายใช่ไหม
อ่ากระจงหนูกระจงควายอันนี้เป็นกระจงหนู
เนี่ยเป็น
จง
สัตว์ป่าของไทยนะครับแต่นี่มีใบอนุญาตนะครับผม
ไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้คนยิงกินเยอะไม่มีใครเพาะเออเพาะยากอีกแล้วฆ่ากันเยอะอีก <laughs> พอได้พอได้หกเดือนเกิดหนึ่งครั้งท้องหกเดือน
ซึ่งเขาก็น่ารัก หรอ เพาะยากพวกแต่คือพี่ก็เพาะได้ กี่ตัว ลูก
ได้ตัวเดียวหรือสองตัวแล้วแต่อีกทีหกเดือนค่ะเออมันถึง
มันถึงจะสูญพันธุ์นะเนาะ